แม่ แม่จะว่าอะไรไหม ถ้าวันนี้ผมพาใครบางคนมาด้วย ที่แม่เคยบอกว่า อย่าไปเชื่อใจใคร ผมพยายามมาตลอด แต่วันนี้ผมขอสักครั้งได้ไหม ที่จะเชื่อใจใครสักคน แม่อย่าโกรธผมนะ ตอนผมอยู่กับเขาอ่ะ ผมมีความสุขมาก ผมอาจจะไม่ได้เจอใครนาน แล้วเขาก็เข้ามาพอดี ผมก็เลยอยากเสี่ยง ผมไม่สนหรอกว่าใครจะเรียกว่าผมโง่ หรือจะมีจุดจบเหมือนพ่อ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง แต่ผมจะยอมรับมันเอง
เสร็จแล้วเหรอคุณ น้ำยังรั่วอยู่เลยอ่ะ
ยังอ่ะ ผมออกไปดาดฟ้าไม่ได้หากุญแจไม่เจอ ก็เลยว่าจะมาปีนจากระเบียงดูอ่ะ
จะได้เหรอคุณ
ได้ดิผมเอาอยู่
คุณ
เอ้าคุณออกมาทำไมเนี่ย
ลงมาเหอะมันอันตราย
คุณนะกลับเข้าไปได้แล้วเดี๋ยวมันจะเปียกเอา
เฮ้ยคุณ กลับเข้าไปด้วยกัน ผมเป็นห่วง
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเป็นห่วงผมเหรอ ใช่